สวนผักกะแยงยายบาน ที่มันเกิดขึ้นมาอย่างสวยงาม เขาถ่ายรูปเอา อันนี้ก็สวนหนึ่ง นี่ก็สวนหนึ่ง พอยากได้ก็มาขอไปใส่แกงหน่อไม้แกงหยังเด้อพี่น้อง สวนผักกะแยง นี่คือดอกไม้ นี่ดอกไม้สวนป่าผักกะแยง ในบริเวณบ้าน บริเวณบ้าน ปลูกไว้ดูปลูกไว้กิน ไผมีแกง อยากแกงหน่อไม้ก็มาเอาไปใส่เด้อ ครับ นี่ก็อีกสวนหนึ่ง สวนผักกะแยง อยู่บริเวณบ้าน นี่แหละ สวยงาม อย่างเต็มที่ อย่างสวยงามเลย นี่คือต้นไม้ กำลังงามเขียวขจีเลย ดอกไม้ต้นไม้ครับ สวนป่าผักกะแยง ขึ้นเต็มที่ อันนี้ อันนี้ก็ผักกะแยง อันนี้ผักหอมป้อม อันนี้ผักบัวกำลังเริ่มปลูก เบี้ยมะพริก อันนี้ก็มะพริกกำลังปลูก อันนี้ก็ต้นดอกไม้ประดับนะครับ ส้มเป็นต้นสวนส้มนะครับ นี่ก็ต้นสวนส้มแต่ก็บ่งามปลูกไว้ดนแล้วก็พอได้เบิ่งพอได้เบิ่งพอได้ดูอันนี้บ่ฮู้ว่าต้นดอกอิหยังมุมหนึ่งของบ้านนะครับในบ้านก็มีต้นบักม่วงต้นมะขามอันนี้ต้นลำไยปลูกได้สี่ปีห้าปียังบ่ได้กินหมากอยู่นะครับก็เป็นหัวสิงไคต้นใบมะกรูดต้นใบมะกรูดต้นลำไยกำลังงามพริกปลูกได้กินมากแล้วพริกปลูกได้กินมากแล้วอันนี้ต้นตะกบต้นตะกบก็บริเวณเวรบ้านก็ประมาณนี้บริเวณบ้านประมาณนี้นะครับในบ้านก็สิประมาณนี้ในบ้านส่วนหนึ่งก็นี่ก็สิเป็นผักกะเพราต้นสวนส้มอันนี้ก็เป็น นะครับ พริก กำลังออกมา กอข่า ริมบ้าน ก็นอคา เป็นผัก ใส่ซั่ว ใส่ป่นใส่แจ่ว ใส่แจ่ว เอิ้นผักแพรวครับ ผักแพรว นะครับก็ประมาณนี้ นะครับ อยู่มุม บ้าน ทิศตะวันตก ทิศตะวันตก ยานางที่ปลูกไว้กิน นะครับ นี่ก็ เป็นผัก ตูไทย ผักอีตูไทย นะครับ ก็สิประมาณนี้ นะครับ นี่ก็ต้นมะ ฮุ่งกำลังเกิด บรรยากาศท้องไร่ท้องนา ข้าวก็กำลังเหลือง กำลังเกี่ยวก็มี ครับ กำลังเกี่ยว ทางนี้ยังบ่เกี่ยวทางพุ่นเกี่ยวแล้ว นาของแม่ใหญ่เทงก็สิประมาณนี้แหละครับ